แถวนี้มีอะไรสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่
กดแล้วมันสั่น พี่ไม่ได้ทารองพื้น
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี วันนี้พี่บ๊อบมีโอกาสกลับมาที่อำเภอปากท่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือ เรามีทริปแนะนำครับสำหรับนักท่องเที่ยวสายบุญนะครับที่มาเที่ยวที่อำเภอปากท่อนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแรกนะครับคือวัดเขาหลาวนะครับผมก็คือเป็นวัดที่ติดถนนพระราม2นะครับ
Okay.
ตรงบริเวณแยกวังมะนาวพอดีนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังของพี่บ๊อบนะครับก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะขอพรกันเลยครับผมตามมาเลยครับ สำหรับผู้ร่วมทริปในวันนี้ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับพี่ก้อยครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ก้อย ไปไหว้พระในอำเภอปากท่อกัน ก็ขอขอบคุณแว่นกันทรงสวยๆจากกิสเปอร์ด้วยนะครับผม
นับบันไดได้66ขั้น
อ๋อ เหมือนนี่ไม่ใช่เสียงลมนะเสียง <laughs> ลมหายใจเราเนี่ย
เหนื่อยกำลังดี
เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือ พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธสัมพุทโธนะครับผม จะเห็นว่าสวยเด่นเป็นสง่ามากครับ ตอนนี้โห เดินขึ้นมาแค่นี้เหนื่อย พี่ก้อยเราเดี๋ยวไป ไหว้พระก่อน อ้าวแล้ว ธูปเราอยู่ไหนเนี่ย
ผู้ร่วมทริปสองท่านนะคะ
สองสาวเก็บภาพบรรยากาศอยู่
สองสาวนะคะมัวแต่ ถ่ายรูป
ผ่านไปแล้วสำหรับวัดที่1นะครับ
วัดที่
ต่อไปวัดที่2เป็นวัดชื่อวัดอะไรนะครับพี่ก้อย
วัดสุขอารีธรรมารามค่ะมองเห็นไกลๆอยู่ทางนู้น
ก็คือมันอยู่ในรัศมี1 กิโลนะ
ใช่ค่ะ
นี่มี1มี2มี 3วัดเลยี
ม 3วัดตรง
เดี๋ยวเราไปวัดที่2ต่อกันเลยครับผม
วัดที่2 กันเลยไปเลยค่ะ
พี่ก้อยเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของถนนตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดสุขา
วัด สุขอารีธรรมารามนะครับ ถาวรวัตถุที่มองเห็นเด่นชัดเลยถ้าเรามาจากถนนพระราม2ก็คือเป็น
โบสถ์สีขาวทางด้านหลัง
พระอุโบสถสีขาวทางด้าน หลังตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของเราสองคนคือ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไป กราบขอพรหลวงปู่ทวดกันนะครับผมไปเลยครับ
ไปค่ะ
ครับเราใช้เวลาที่ <laughs> วัด
นี้
นี้พอสมควรครับ
พอสมควรค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดที่3กันนะครับผม
ครับ
เป็นวัด
วังมะนาวจ้ะ
วังมะนาวครับถ้าจาก เส้นพระราม2ถ้าลงใต้เนี่ยจะเห็นแบบวัดเด่นเห็นเจดีย์เด่นมากเลยครับ
เด่นตรงแยกวังมะนาวพอดีเลย
ใช่ครับพี่วอฟกับพี่ก้อยก็ยังไม่เคยไปเดี๋ยววันนี้ ไปพร้อมกันเลยครับผมไปครับ
ไปเลย ไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดที่ 3สำหรับทริปไหว้พระที่อำเภอปากท่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดวังมะนาวค่ะ
วัดวังมะนาวนะครับถาวรวัตถุที่เห็นเด่นชัดมาแต่ไกลก็คือ
เป็นเจดีย์สีทอง
เจดีย์สีทองนะครับ เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ9ยอดนะครับ สีทองถ้าเกิดมองจากเส้นพระราม2ถ้าเกิด ไปลงไปเราจะลงใต้เนาะก็จะเห็นเด่นมากนะครับผม
จะเห็น อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันก่อนนะครับ เคยแต่ผ่านนะครับ เดี๋ยว วันนี้เรา มีโอกาสเนาะมีบุญได้ขึ้นไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าด้านในจะสวยงามแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในของ เจดีย์ที่วัดวังมะนาวนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าพี่บ๊อบเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านลงใต้หรือผ่านมาแถวนี้นะครับ อยากชวนนะครับให้แวะมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็แวะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ ในวิหารได้นะครับผม สวยงามจริงๆครับเดี๋ยวเราจะไปวัดที่4กันนะครับสำหรับทริปนี้ครับไปกันเลยครับ เราก็อยู่กันที่วัดที่4เนาะพี่ก้อยเนาะ
วัดที่สี่ค่ะ
วัดหนองบัวหิ่งนะครับผมที่ไฮไลท์นะครับของวัดหนองบัวหิ่งนะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังเราสองคนก็คือเป็นพระอุโบสถ
หนองบัวหิ่ง อุโบสถ
ทรงระฆังคว่ำนะครับผมซึ่งด้านในเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานไม้แกะสลักที่มีความสวยงามนะครับ วันนี้เราอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปชมนะครับผม แล้วก็อีกด้านซ้ายมือเนาะก็จะเป็นเรือนะครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันเนาะ
เป็นเรือ อืมใช่ค่ะ
เขาบอกว่าทุกปีเขาจะมีงาน
มีงานสวดมนต์ข้ามปีบนเรือ
สวดมนต์ข้ามปีนะครับ บนเรือนะครับก็ใช้สถานที่นี้เป็นที่สวดมนต์ข้ามปีเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระข้างในกันนะครับผมไปเลย
ได้
วันนี้เป็นบุญของทีมงานช่องเรานะครับแถวนี้มีอะไรที่ เราจะได้
อ๋อ
เข้าไปชม ภาพเขียนนะครับ
เป็นภาพเขียนครับแล้วก็มีภาพแกะสลักด้วยนะ สวยมากๆเลย
ครับวันนี้ถือเป็นบุญมากๆครับ นี่งานแกะสลักไม้
ใช่นี่ก็คือช่าง สิบหมู่เพชรบุรี
อ๋อมาจากเพชรบุรีครับ
ใช่
โอ้แต่
สวยมากสวยมาก
ละบานนี่
สวยยังข้างบนนะก็คือ
ครับ
ไม้ทั้งแผ่นเลยนะ
ไม้แผ่นเดียวนะครับแกะสลัก
ใช่นะข้างบนเป็นไม้ทั้งแผ่นเลย
โอ้
สวยมาก
นี่ถือว่า เป็นบุญมากๆครับที่ได้เข้ามาชม จะเห็นว่าแต่
สวยมาก
ละลาย
ถ้าเราดูใกล้ๆมันจะสวยมากมันวิจิตรมากมันต้นไม้มันมีชีวิตในสองทุ่งสองไฟสวยมาก จะสวยมากเลย
นี่ครับ เป็นงานแกะสลักจากไม้ชิ้นเดียวครับ
นี่คือหลวงปู่สด อันนี้หลวงปู่สดเจ้าวาดองค์แรก อันนี้คือสมเด็จโตนะที่เราเคารพนับถือกันนะสมเด็จโตวัดระฆังครับแกะสลัก
อันนี้จะเปิดเฉพาะในงานพิธีอะไรบ้างพี่เป็น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น งานบวช
งานบวชครับ
งานบวชมันก็วันพระลงโบสถ์
วันพระ ครับผม
เนี่ยสวดปฏิโมกข์อย่างเงี้ยพระก็จะมา
ก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเนาะก็ให้เข้ามา ไหว้พระขอพรกันได้ครับผมเพราะวัดนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของอำเภอปากท่อก็ว่าได้ครับ ดูจากภาพแกะสลักเป็นภาพแบบสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ อย่างเช่น อันนี้หลวงปู่โตครับ
พุโต สมเด็จโตครับ
สมเด็จโตครับ
ใช่ครับ
สวยงามมากๆครับผมถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวปากท่อก็ ชวนแวะมากราบแล้วก็ มาชมความงามที่นี่ได้ครับขอบคุณพี่กุมารมากครับผมขอบคุณนะครับที่อนุญาตให้เราที่พาเราชมนะครับ
ครับครับผมครับ ครับผม
สวยงามมากๆครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดต่อไปกันนะครับเป็นวัดที่5ละ ไปกันเลยครับ เราอยู่กันที่วัดที่5เนาะพี่ก้อย
วัดที่ห้าใช่ค่ะ
วัดบุรีราชวนารามนะครับผมเป็น ที่เป็นที่อันซีนของอำเภอปากท่อครับที่เป็นที่ตั้งของ
อัน ใช่ค่ะ
หุบผาสวรรค์นะครับ
พุทธสวรรค์ใช่
เราเคยมาแล้วในทริปที่3นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยชมก็ ลิงก์อยู่ด้านบนนะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับทริปที่เราไปตะลุยหุบผาสวรรค์นะครับ
พุทธสวรรค์ใช่ค่ะ
แต่ทริปนี้เราจะมาไหว้พระ
ไหว้พระ
ขอพรกันนะครับ
ขอพรกัน
ตามมาเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
นี่ก็เป็นวัดที่
อ่ะ
5นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ ไปวัดที่6ไปกันเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
ทุกคนครับพี่ก้อยครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดที่เท่าไหร่นะ
วัดที่หกค่ะ
วัดที่6นะครับวัดเขาถ้ำทะลุนะครับผม
เขาถ้ำทะลุจ้ะ
จุดเด่นของวัดที่นี่ก็คือ
จะมีพระ
จะ ครับ
ประดิษฐานอยู่ข้างบนเขาอะค่ะแล้วก็จะมีพระอยู่ในถ้ำ
ผม
ทะลุ
ใครผ่านไปผ่านมาจากเส้นปากท่อเนาะก็คือเราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับอยู่บนเขาครับที่ตั้งเด่นเป็นสง่าครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันเนาะ
ปากท่อใช่ ด้านในกันใช่ค่ะ
พร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันแล้วไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
หลังจากที่เราไหว้พระเราก็เดินเข้ามาด้านในนะด้านในถ้ำครับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่ค่ะเนี่ยพอไปฝั่งนู้นก็ไปทะลุไปอีกวัดหนึ่ง
อืม
ไปทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่
อ๋ออันนี้คือเราจะทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็เป็นอะไรนะไอ้สำนักสังฆาธิการเนาะตรงนี้
ใช่
วันนี้เขามีงานด้วย เดี๋ยวเรา
ไปวัดต่อ
จะขึ้นไปชม พระพุทธรูปด้านบนไหมหรือว่าเราจะไปวัดต่อไป
เดี๋ยวเราไปวัดต่อไปเลยดีกว่า
ครับเนื่องจาก เวลากระชั้นชิดเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่
7
7ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ไปวัดที่7กันครับผม
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับพี่ก้อยครับตอนนี้เรา มากันที่วัดที่
7ค่ะ
7นะครับวัดเขาอีซ่านวัดเขาอีซ่านเทพประทานพรนะครับเป็นวัดใกล้ๆบ้านเรานะ
เทพประธานพรค่ะ ใช่ค่ะเป็นวัดใกล้ๆบ้าน
เพราะเรามาทำบุญกันทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกฐินเราก็มา
กฐินเราก็มา
แล้วก็มีงานเทศกาลต่างๆเราก็มานะครับ
มีงานเทศกาลเราก็แวะมาค่ะ
วัดนี้ก็เป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งของอำเภอปากท่อนะครับ
ใช่ครับ ใช่เป็นวัดไทยผสมกับจีนเพราะว่าข้างหลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะแล้วก็มีข้างบน
มีเขาเรียกถาวรวัตถุที่ ไหล แบบ เยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นไทยผสมจีนเนาะ
ใช่ค่ะเป็นไทยผสมจีน
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรกัน
ขอพรกันไปค่ะ
หมดเวลาสำหรับแถวนี้มีอะไรในทริปนี้แล้วครับสำหรับทริปไหว้พระในอำเภอปากท่อนะครับพี่ก้อย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็เราไปเจอวัดสวยๆแล้วก็ไปเจอสถานที่ที่เรายังไม่มีโอกาส
ใจ ได้ไป
แล้วก็พี่ก้อยเองก็เป็นคนปากท่อก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยนะครับ
เคยได้ไปใช่ค่ะ
ถ้าชอบคลิปเรานะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก้อยพี่บ๊อบขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย